กลุ่มคนที่เสี่ยงต่อการเป็นซึมเศร้านะครับจะเป็นกลุ่มที่ต้องเผชิญกับความเครียดความกดดันในชีวิตไม่ว่าจะเป็นวัยไหนก็ตามถ้าคนกลุ่มนี้ครับต้องแบกรับความเครียดความกดดันหรือความรู้สึกผิดหวังหดหู่กับชีวิตในระยะเวลาค่อนข้างนานๆก็สามารถเสี่ยงด้วยกันได้ทุกคนนั่นนะครับ จิตแพทย์นะครับกับนักจิตวิทยาการปรึกษาเนี่ยจะมีความต่างตรงที่ว่าจิตแพทย์คือคุณหมอนะครับที่เรียนด้านแพทยศาสตร์เนาะคณะแพทยศาสตร์ทีนี้พอคุณหมอจบด้านแพทยศาสตร์ปุ๊บก็จะไปต่อเฉพาะทางด้านจิตเวช พอต่อเฉพาะทางด้านจิตเวชก็จะกลายเป็นจิตแพทย์เพราะงั้นนี่จิตแพทย์ก็จะเน้นพยายามทำความเข้าใจว่าเฮ้ยมันมีความบกพร่องหรือความเจ็บป่วยทางกายอะไรบ้างที่ก่อให้เกิดเป็นอาการทางจิตถูกไหมครับแล้วก็การรักษาก็จะเป็นการใช้ยาเช่นเดียวกันแต่ถ้าฝั่งนักจิตวิทยาการปรึกษาครับฝั่งเราจะไม่ได้เรียนคณะแพทย์แล้วแต่เราจะเรียนสายจิตวิทยาซึ่งจะพยายามทำความเข้าใจว่าคนเราจะสุขหรือทุกข์สำเร็จล้มเหลวหรือเป็นภาวะสงบไม่สงบอะไรก็ตามมันมีคำอธิบายทางจิตใจอยู่เสมอแหละไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับประวัติการเกิดประวัติครอบครัวหรือแม้กระทั่งประสบการณ์ที่เขาเจอมาในวัยเด็ก ประสบการณ์ที่อยู่กับเพื่อนกลุ่มสังคมที่เขาอยู่หรือแม้กระทั่งค่านิยมที่เขายึดถือพวกนี้มันเป็นมิติทางจิตใจที่มันอยู่ในชีวิตเราตลอดมาตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันแล้วมันเปลี่ยนแปลงได้เสมอเนาะเพราะงั้นการพูดคุยกับนักจิตวิทยานักจิตวิทยาจะพยายามทำความเข้าใจและชวนให้คนที่มาปรึกษาเนี่ยครับทำความเข้าใจโครงสร้างที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดในชีวิตเขาและพอรู้เท่าทันปุ๊บก็จะเข้าใจตัวเองพอเข้าใจตัวเองก็จะเห็นแนวทางว่าแล้วเราจะจัดการกับปัญหานี้อย่างไรให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้นและเป็นตัวเองมากขึ้นแล้วก็นำไปสู่ชีวิตข้างหน้าที่มันแบบสงบสุขมากขึ้นนะครับ กลุ่มคนที่เสี่ยงต่อการเป็นซึมเศร้านะครับจะเป็นกลุ่มที่ต้องเผชิญกับความเครียดความกดดันในชีวิตไม่ว่าจะเป็นวัยไหนก็ตามถ้าคนกลุ่มนี้ครับต้องแบกรับความเครียดความกดดันหรือความรู้สึกผิดหวังหดหู่กับชีวิตในระยะเวลาค่อนข้างนานๆก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นซึมเศร้าไม่ว่าจะเป็นทั้งภาวะซึมเศร้าหรือโรคซึมเศร้าก็สามารถเสี่ยงด้วยกันได้ทุกคนนั่นนะครับ ต้องบอกว่าในยุคนี้ครับเด็กมีภาวะซึมเศร้าได้มากขึ้นและง่ายขึ้นด้วยเนื่องจากว่าสภาพสังคมที่เปลี่ยนไปครับเมื่อก่อนเราอาจจะอยู่กันอย่างสงบเย็นมากกว่านี้ถูกไหมฮะแต่ยุคนี้ด้วยความที่แบบทั้งมีทั้งโซเชียลมีทั้งการแข่งขันทางการศึกษาอะไรที่สูงมากขึ้น มันก็มีภาวะหลายอย่างที่พ่อแม่ผู้ปกครองก็กดดันทั้งจากสภาพเศรษฐกิจหรือการทำงานก็ตามบางครั้งมันก็ทำให้ความกดดันตรงนี้ของผู้ใหญ่ก็มากดดันที่เด็กเหมือนกันหรือแม้กระทั่งจากเด็กเองครับที่ต้องอยู่ในระบบการศึกษาที่มีการแข่งขันค่อนข้างสูงมันก็ทำให้เด็กเกิดภาวะเครียดได้เช่นกันทีนี้ความห่างเหินกันในบ้านหรือแม้กระทั่งครอบครัวที่แบบไม่ได้ใกล้ชิดกันนะครับก็อาจจะทำให้เกิดความเหงาหรือความรู้สึกห่างเหินกันในบ้านก็ทำให้ซึมเศร้าได้อีกกลุ่มนี้จะทำให้เด็กมีความเครียดและก็มีภาวะซึมเศร้าได้ง่ายขึ้นและมากขึ้นครับ เด็กอาจจะมีการเก็บตัวจะมีแววตาหม่นหมองเริ่มไม่พูดไม่จาหรือว่าเริ่มเก็บตัวมากขึ้นไม่พูดแล้วก็สำหรับเด็กบางรายอาจจะมีท่าทีของความก้าวร้าวแล้วก็มีการใช้ไม่ใช่แค่อารมณ์แต่ว่าเป็นเรื่องของการกระทำด้วยเช่นการตบทุบหรือการทำลายข้าวของอันนี้มันเป็นภาวะที่เราสามารถสังเกตเห็นได้ชัดว่าเด็กคนนี้กำลังเผชิญกับความทุกข์อะไรบางอย่าง ที่ทำเขากำลังรู้สึกแบบไม่มีความสุขกับชีวิตนะครับเพราะงั้นตรงนี้เลยเป็นจุดที่สำคัญมากๆครับที่พ่อแม่ผู้ปกครองหรือใครก็ตามควรจะสังเกตว่าน้องคนนี้กำลังเผชิญกับความไม่มีความสุขนะครับการไม่มีความสุขและผู้ปกครองก็สามารถเข้าไปสามารถพูดคุยหรือว่าซักถามได้ว่า เกิดอะไรขึ้นกับลูกลูกเจออะไรมาแล้วรู้สึกแบบยังไงบ้างเปิดใจรับฟังก่อนว่าเด็กกำลังรู้สึกยังไงกำลังคิดอะไรเขาเผชิญอะไรมาเพื่อให้เราให้พื้นที่ที่เขาจะสามารถแสดงออกอย่างเปิดเผยครับ